นี่
เฮ็ดให้แน่เด้อ
อยู่บ้านบ่เคยมีรถแล่นผ่านเฮาย่านบ่เลิก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนครับ
ก็ไม่ได้ตัวอะไรนะ อะไรนะ
มื้อนี้
แมงอะไรเขียวๆ
ชายเลิฟก็มาเยี่ยมบ้านน้องบุญครับก็สิไป
แมงดา
ฝึกเนาะ ไปร่วมตัวกันไป แสดง ไปซ้อมนะครับ ซ้อมไว้ต้อนรับปีใหม่นี่แหละครับ
จัดการมันโลด
<laughs> ชายเลิฟก็มา บ้านน้องอุ้มบุญก่อน น้องอุ้มบุญก็สิไปคือกันครับ มา เล่นนำบ้านน้องอุ้มบุญก่อนครับเดี๋ยวติดตาม ต่อไปเด้อครับ นี่กำลังมาแต่ตัดหญ้าน้องอุ้มบุญกับ
บ้านละบ้านนะคะ
อาบน้ำครับ
แล้วก็จะไปเรียนที่บ้าน
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมตอนนี้ครับ เอ๊ะนอนหลับไปว่าหั่นนี่ แดดอุ่นๆ ถ้าเริ่มมากกันพอมากก็ลุก น้องเลิฟก็น่ารัก พี่เลิฟพี่เลิฟ พู้นเพิ่นอาบน้ำใหม่ๆใส่คอปลอกคองามๆ อ่ะ มื้อนี้สิพาไปเล่นอีก น้องอุ้มบุญ ครับคนสวยบ่แง่งอแงล่ะครับ พี่เลิฟอย่าดื้อ นะคะเด็กดี หนาวไหมอุ้มบุญหนาวอยู่ครับ เริ่มลมเริ่มหนาวน้ำขึ้น โอ้น้องมิ่งก็มาแล้ว น้องมิ่งก็แล่นอยู่นำทาง ออกกำลังกายคือกันครับมีเพื่อนเล่นแล้ว มื้อนี้ก็สิไปเล่นอีกครับ น้องมิ่ง ย่างออกกำลังกาย <laughs> ชายเลิฟเป็นตา ตานั่นแหมตาตื่นหน้าตาตื่นคือแต่ลูกๆ แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ มุยปุ้ยแล้วบัดนี้ติ <laughs> ตามเบิ่งเอาครับ ตามเบิ่งติดตามเบิ่งเด้อครับ เด็ก นั่น <laughs> ไอ้หยัง ต้นรักไหน รักที่รักดิ เอาย่านรักไอ้จังโอ้กากาก เอ้ย บ่เห็นแม่เห็นพ่อหรอวะจังห้องมาเอาลูกเจ้าซะไป
พี่แม่อยู่พี่แม่ กระตั้งวะ
<laughs> บ่เห็นพอคือจังได๋บ่ย้านหลัก
ตามมาแล้วมันล้างตาม
ล้าน หลักตำดากติ
ล้างตามดา
<laughs> พี่เลิฟมา
ของบ่คือ
แม่ตีดาก <laughs>
ของบ่คือก็บ่คือนี่นะเรือไป
เอ อ เอา
น้ำมาพี่
หมู่ก็อยู่ทั้งพี่น่ะมาพี่แล้ว
นี่ละบาอันมองนี่นี่ตำดาเขาก็ตกใจ
ตกใจอันแหลมๆโอ้ยบุญมักได้บางนั่นนั่นเอาหัวถุยถุยถุย
นี่อะไรแหลมซ้ำผู้ดา มาพี่มาพี่ มาพี่
มากินยาน้ำนองเลยมา
มาพี่มาพี่ เฮ้ยยันหยัง
เป็นเพื่อตาลูกตาใหญ่ๆอยู่ตาโลๆอยู่ เดี๋ยวหาตะมองตื่นตัวนี้แล้ว
สามหน่อยร้อยโลนึง พัด
เออ
ไผ่ออกเกียงไม่ลอย
เดี๋ยวจังน้อยพอเลิกเอิ้นแล้ว จังน้อยที่เข้าไปหาครับ
มึงจับน้องหน่อยมึงแป๊บแป๊บแป๊บ
สิไปหา ร่วมแจ้งต่อครับ แม่ไผอยากได้ลูกสะใภ้แล้วนี่
เอาได้ลูกสะใภ้แล้วมันได้เล่น
<laughs> มัน
ตัวว่าท่องยักบาทนี่ 20 บาทคุณเล่น
เนาะ ท้องกับตัวสร้างไปแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้ลูกสะใภ้
บ่มีแนวกินดอกลูกบ่มีแนวกินบ่มีแนวกิน
มื้อนี้
บ่กินกระเทียม
บ่ได้ถ่ายคลิปแต่เช้าครับมันกำลังยากอยู่ มันบ่ได้ถ่าย เลยได้ ถ่ายสวยๆเนี่ยครับ
ก็มาตัดหญ้าตัดหยางเรียบร้อยแล้วจังได๋เฮ็ด
ว่าสิรอไปเอาหญ้าพัดรถเสีย รถขนหญ้าพุ่นล่ะโครงการเพิ่นเสียเลยบ่ได้ ไปเอาครับ
สาวหน่อยถ่ายลำลานอย่ามาถูกดากถูกหลังเด้อ
อย่าตี
ตียาเด้อ
อย่าตีหญ้าเลย
มาตียาเด้อ
<laughs>
มึงเบิ่งเบิ่งปั๊บ ปั๊บเบิ่งเป็นหยังฮะ ฮะ
เออ แม่มาอยู่นำก็อยู่ที่ละนั่นใช่เลย อันนี้นี่ลูกนี้เต่าซะแล้วเอ้า
บอกให้ติดแม่ ติดแม่ เพราะว่าอยู่แต่บ้านหลายติดแม่
นี่ลูกนี้เต่าไปบนห้อง
ก็เบิ่งว่าถ้ายืนดูน้ำก็กิน
แม่น
ติดแห้ง
เอา
ว้าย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 
เตะ เตะอะ
ว้ายว้าย
หยัง ติ ให้เลิฟ
ห้องแม่ก็ได้แล้วเนาะไงเป็นบ้านเราก็ห่างๆกันแน่
ให้แม่ ตีจ้ะเลย
น้ำมาแรงก็
โอเดิน
เขาไปหากันคือเก่า
รุนแรงอีก ครับพอดีพอควาดเพิ่นก็เรียกธุระแล้วว่าเข้าน้ำซ้ำปลาก็แล้วหรือว่า
แล้วเราก็บ่ทันแล้วดีดอกก็มี
เบิดแล้วติก็มีเรื่อยๆ
เฮ็ดบ่ทันแล้ว ภารกิจบ่ทันแล้วดี
มองน้ำท่วมเกี่ยวแล้วติมีมองหน้าน้ำท่วมบ่
นั่นเกือบรวมเอาออกพัน
<laughs> เอาออกท่านติ บักนัด
เอาเอ้ยรถบังงัดว่า
เอา รถงานรถไง เพื่อเอาไปแจกอันนี้บ่ สั่งตกงานครับ แจกสั่งตกงานครับ นี่
เขาก็เลยว่า อันนี้ดอกอันนี้ติดใจเพราะว่าไปแหว่คือ
<laughs> บ่กล้าไปติ
บ่ไปดอก ผู้สาวเนาะสิรับที่นี่
สาวอยากนอนตัว
สร้างเขาเป็นยังไง
ข้ากันจังซั่นล่ะ
สร้างเป็นเลี้ยงสิ
หยังคือแม่เขาล่ะ
เลี้ยงบ่ อ๋อเลี้ยง
ครับ นี่พี่น้องติดตามนะครับเด้อ จักสิเป็นจังไดมื้อ ต่อไปนี่
นั่นด่าตามมาเล็บเลย
หลายตัวอยู่หลายเชือกอยู่ครับน้องมาหลายอยู่
เออน้อง
คือกันปานเลข11
แดงจึงๆอยู่ว่าท่านเลยครับ
<laughs> น้องเลิฟรอมากค่ะ สวย
สีตามมูเลย
อุ้มสวยน่ารัก
เดี๋ยวหนึ่ง มึงตามหน่อย มึงให้จับมึงโอ้เหนียง
<laughs> ยัง
โอ้เหนียง
บ่ฮู้คือกัน มื้อนี้น้องเลิฟมามัน
สิบล้อสิบล้อ
10ล้อ
เขาใส่ตังมาว่าเป็นหยังเขาไปนี่เขาก็ไปลอย
เฮ็ดหญ้าเด้อ
ได้เห็นงานได้ลูกสะใภ้
ครับ
แต่ตีได้บ่ได้
ขาหลังนี่เนาะ
มึงงานแต่ดินะ อยู่กับงานหน่อยไปแล้วเลย ว้า ไม่
ให้แม่จูงเอากันเนาะ
ลุงไม่อยู่หรอก
จูงบ่อยู่ติ
ลุงไม่อยู่
เออใช่เลยขายาวอีหลี
แต่ว่าบ่ไป แต่ว่าบ่อยู่
เปิ้นแปนจางปาง
เนี่ย
แม่มันอยู่นำบ่ดิน
แม่อยู่น้ำบ่ดิน ถ้าตันสิได้นอนใกล้ๆสิ
แม่นบ่
ว่าตั้งแต่บ่สำบายนี่ติดแห้ง
ติดแฮงเลย
ติดแห้งเลย คือต้อง
ตอนเด็กนอนนำซุมื้อเด้
นอนน้ำตัวมือ เคยเขาไปนอนนั่นแต่ใต้ถุนบ้านขึ้นแล้ว เราบ่นอนแบบบ่แม่นว่ายางธรรมดามันแล่นเลย
แล่นวนอยู่ติ
แล่นวนเลยก็เลยต้องไปโจมเตียงไปนอนน้ำ
ติงามแล้วเนาะ
โจมเตียงไปนอนน้ำยามเว้นก็ต้อง นอนอยู่น้ำเตียงนอนอยู่น้ำเตียงแล้วก็นอนที่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
มึงด่า
<laughs> เอ้ยเพิ่งมีแต่ขาเนาะ ขาไหล
จอยมือก็กำลังฟื้นตัวได้ก็สิมันพอยุ่งอีก
พื้นที่ ครับสวัสดีครับ
เบิ่งด่าสาวหน่อย
เอาใช่เร็วสวัสดีนะเร็ว
อย่านะ นี่งานะนี่งานะลูกไร
สวัสดีครับเร็ว
งานะ
ฟังไปเลย
งานะ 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 อายายายา
ว่าสิเตะงาบ่นี่
โอ้ลูกจะไปยังไงสิเตะงานกัน
น้องบุญยันหลายใจอยู่ดิ
เนาะก็สิเลือกผู้ใดโอ้
ผู้ใดผู้บ่าวไอ้
ถ้าสิแพ้เสียบัวรูปรอพอรวยผู้แล้วอะโตพอกับบ่รวยเนาะ
ผู้บ่าวมาแต่เช้าพุ่นเด้ผู้บ่าว บัวบานมาแต่เช้าพุ่นเด้มาทำคะแนนไว้แล้วเด้
เนาะผู้บ่าวผู้บ้านนะ
เจ้ามาท่าเขาพวกเขา
แล้วเริ่มไกล เริ่มบ้านไกลเนาะ
พระอุทัยอุ้มบุญสวัสดีหน่อย เดี๋ยวให้เอา เดี๋ยวสวัสดีให้เบิ่งครับ เลิฟออนทัวร์
เฮ็ดอีหยัง
บ่มื้อนี้
ไล่สดติ
ครับ
โอ้เพิ่นไล่เป็นเนาะอันนี้แม่เลิฟไล่บ่เป็นเหรอเฮ็ดบ่เป็น แม่เลิฟไล่สดบ่เป็นไล่เฮ็ด
นี่เพิ่นก็สิได้ย่างไปเรื่อยๆแหละครับพอเลิฟก็
ต้องให้ลูกสาวเฮ็ดให้
สิได้ ย่างแหละครับเพิ่นเตรียมธุระเท่านั้นก็ยากข้าวยากน้ำเป็นดินเป็นทรายอยู่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จากไรนี้แล้ว ไอ้ชายเลิฟนำมากล้วยมา ไอ้ชายเลิฟหวัดดีนำ
ยาวๆกินกล้วยบ่
เอาหวัดดีสวยๆลูกละ
นะครับ
ทักษะจ้ากันเสียง เออ
เลิกกินกล้วย
เอาให้ เออ
มา
เสียงหย่ำนี่
ครับ
เอาชายเลิฟหวัดดีนำ
สวัสดีครับเลิฟครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอา
ครับครับ
ดีสวย
ครับ
หวัดดีสวยๆ
ครับ อ๋อเต็มปากบ่เฮ็ด
เฮ็ดบ่ได้
น้ำบ่ได้
บอกบ่ได้
ครับครับ ครับสวยก่อนครับ
เออใช่เลยหวัดดีงาม เบิ่งอีหล่า ขายกิน
คุณชายเนาะ
เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่
คุณชายลีลาท่ามาก กว่าจะได้กินแต่ละคำ
เจ้าพร้อมแล้วติเจ้าเพิ่นท่าอันที่เลื่อนเพิ่นเอิ้นแล้ว อิหยัง เอิ้นเฮานี่ล่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นล่ะเขาก็เอาไปมัดกินของเงื่อนเพิ่น
อันนี้ <laughs> ฮะ ไอ้คือเสือเขียวๆว่างั้น
วันนี้เลิฟตะลูดกินบ้านนั้นบ้านนี้นะครับ
เอาวันนี้ เลิกออกบ้านมาแล้ว ละเขาเริ่มมาแล้ว
เรากำลังมาเลยมันยังเกิดอยู่ใต้แต่ผู้บนโลกโลก
แต่ตามันไม่หยังไงแหละเขาจะคัดเอาเลขทัวเลข
ลูกชายเจ้าแม่อัน
<laughs> ลูกชายอัน แม่ไผ่นี่สีแดงๆเนาะอยู่ในป่าดินแดงดิ
เอออยู่น้ำดินแดง
เออ
จะในบ้านเนาะ
อันนี้ช้างเผือก
มาสร้างเปลือกสิ มาสร้างดอนกัน
<laughs> นี่มันต้องได้ล่าง ไอ้ล่ะหวัดดีงามๆ
เอาที่ทำงาน
เอางามงามเอางามๆ เอางามๆก่อน เออดังๆ เออสั่นตัว
ไรกับปวดขาเนาะ
<laughs> ลูกชายสิหูอยู่ได้
มันสิถือแก่ดิเต้
วันนี้อุ้มบุญต้องไป ที่วัดป่า
ใช่ป้าสิ
เขาค้าเขามีประชุมช้างตกงานไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปนะครับ
ว่าติคัดให้กับปวดแขนพวก
ชุมต่างตกงานกับตั้งหากของเพิ่นครับ
คุณพี่ปีใหม่มาแล้วพี่ปีใหม่มาแล้วครับ
ทางนี้บ่ได้ตกงานครับ ก็มีอยู่แถวๆนี้ก็มีอยู่
เงี้ยแต่ของยางเลย
ก็
อันว่ายาง
สี่หาเชือกอยู่ครับ
เงี้ยผู้อื่นว่ายาง
แต่อยู่ทางนอกหลายเชือก อ้าวพี่ปีใหม่มาแล้วครับ เฮ้ยโบแม่ โบน้องบุญ แบบนี้งามๆเอาไปกินล่ะ
สวยครับวันนี้
ดึงออกมามุนหมดปุ้ยมุนมีเงินเดือนแล้ว มีแล้วครับ
ก็
เข้าโครงการได้แล้วนะครับ
เรียบร้อยแต่ว่าท่านใจ เอาแต่งานมันเกิดเวลาแต่ก็อยู่บ่เก่างาน
โอ้ยเกาทักให้ไม่ก็ได้ดอกใส่
ปีใหม่เกิด
จากแล้วเนาะ
โลด
แล้ว
ย่าน
ทัก
สาวก็เป็นเนาะ
แล้วว่าเป็นกติทักให้ก็ได้ดอก
บ่ได้แม่ปีใหม่ไปเรียนจักเที่ย
หมุนกินดอกไม้ เพิ่นส่งมาให้
กระดิ่งกำลังซื้อมาล่ะ
นั่นเห็นบอล
ดึงออกแล้วมันก็
ทักเขาขึ้นขึ้นมา
กีกเอากีกเอา
เออผมสอดทักก็เก้าละเรียก
ได้ก็โครงการนะ
เออ
ครับเข้าโครงการแล้วครับ
มันลีลาแต่ว่าสอดไปสอดไปแต่ว่ามันสานกันเลย
ไม่ได้ไป ประชุมหรอกครับ
เออก็ตามกันเลย
ได้ เงินเดือนน้ำเพิ่นแล้วเดือนหนึ่งแล้วครับ
แต่ว่าสิลงนัวยาบ่คือจะคนเรื่องดอก เขา
2 ปีพู้นแหล้วครับจั่งได้กำลังได้นี่แหละครับแต่ก่อนนี่ก็ตกงานอยู่คือว่า
มันบ่คือกันกับเฮาทักเสีย สานกันเลย สอดไว้อย่างเดียวนะสอดทบๆๆกลับขึ้นได้อย่างเดียว อันนี้สอด
แม่ไทยพูด
พวงหนึ่งพวงสองเลยเลย แล้วมันบ่ฮู้เนาะ
ช่องครับ
เอาแต่อยู่ก็พอแล้ว สานขึ้นทบได้
เขาบอกให้แม่ไพ่ไปเอาช้างไปงานช้างนำ บุญไป เป็นช้างเผือกลูกสวัสดีครับ
ถ้าขับรถให้พ่อเลิฟเด้อ
โอ้
ความเป็นตั้งเลยโอ้ยเป็นตั้งยังไง
มีคนขับรถให้พ่อเลิฟ
สวยอาบน้ำติดโบเร็วๆ เดี๋ยวจะไปน้ำเพิ่นนะครับติดโบ เริ่มหนาวลมหนาวมาแล้วครับหนาวกับท่านแห้งไปไหนครับ
พระยายเกต อันโต๊ะนั่น โต๊ะนั่นนั่นลูกชายเจ้าพระท่านเคยขึ้นได้ไหม
เอาไป หัดล่อให้มัน อยู่ในต่ำๆแบบนี้ ขึ้นได้เลย
โอ้ยวันนี้อาบน้ำก็มีแต่สิโซ่อย่างเดียวเขาอยากไป
บุญพระไทยเลิฟ
เรื่อย
หลวมบ้านของดาวเลย เฮ็ดแน่มื้อนี้ครับสิพาหมู่ร่วมตัวกันไปถล่ม
ตั้งแต่แม่พิมพ์น่ะ แม่พิมพ์ติดคนเนาะ
พะเยาหนาวมาก
คนพอยางขึ้นรถมันเขาก็ยางขึ้นเลย
น่าอุบุญไปงานช้างบอกไปครับ
ถ้าลงเขาก็คอยลงของเขา
เจอกันงานช้างด้วยครับพี่น้อง
เอาอีก
อยากพ่อตัวเป็นอยู่ทั้งปีครับบาตกลางตรงนี้พระท่านหอดตาซาก
ไปไป ไปมาเร็ว ไป
ปีหน้าครับงานช้างปีหน้า
ครับปีหน้าจะไปเกือบ สิเมตรพลว่าเด็กเกินของเขาขอบคุณที่เลือก
ปีหน้าก็เป็นบ่าวหมดแล้ว
พาน้องออกเที่ยว ครับผม
ก่อนสาวๆกับผู้เบา ผู้บ่าวใช่เรือไม่ยันปืนบ่ค่อยยางเคยอยู่เงี้ยนว่ะเนาะ
เออ
ปีใหม่ไปหาแล้วบ่แห้ง
คนละกินนอนไม่กิน
ครับ
มาเงี้ยนต้อง เงี้ยนปืนบ่ยาง นิ่งดีขนาดเลย
น้อยไว้รู้หากิน อย่างเดียวลูก กลับเมืองไทยจะไปเที่ยวหาเด็กๆนะคะยินดีต้อนรับครับ บ่อยๆนะ แม่ไพ
นั่นล่ะ
แม่ถ้าว่างช่วยพาเลิฟเดินบ่อยๆนะมาบ่อยๆนะแม่เลิฟ
ค่ะ ถ้าว่างก็สิเดินบ่อยๆค่ะ
เลิฟผู้บ่าวหุ่นดี
เวลาจักโมงเวลา
มานวดให้หน่อยจ้า
เดี๋ยว
<laughs> อยู่ใส่แล้วไม่นวดเนาะ
ไปเร็ว นะ
รถผู้บ่าวหุ่นดีครับ
โอ้นามาท่านในลง นัดมี
จะไป
จากงาน
เขาจะไปเทไปใส่
จากงานมันเกิดที่ไหนจากงานมันเกิดเอฟซีครับเป็นตั้งไห้น้องๆสร้าง
อ๋อค่ะ
หมูใช่เลยหมูแกงกับแกงครับติ๊กไว้เชือก
พูด
มันเกิดเป็น
อย่างนี่
มันที่เก้าแต่ว่ามันจัดก่อนนะ
พูดเลย จักปีได้จักปีแล้วครับ อ่านแม่ไพ่ได้ไพ่ได้จักปี
แม่ไพ่นี่นะ
เออถามแม่ไพ่ถามสั่งนะ <laughs>
ที่ถามช่างหรือที่ถามคน
เออถามใช่เริ่มแล้วจักปี
ไพ่เลิฟ2 ปี
เออ
2 ปีสักเดือนเหรอ เพราะว่าวันที่18 กุมภานี่18 กุมภา64นี่ก็สิเต็ม3 ปี3 ปีเต็ม ไล่เบิ้ง
ว่าจะได้กลับ บ้านปีใหม่เลยไม่ทันอด ไปจับแก้มอุ้มบุญเลย โอกาสก็ค่อยมากครับ อันนี้เนี่ยเขาฮัดขึ้นแล้ว นั่นช่างกายกรรมก็คือแล้วโอ้ยอาจิลงขึ้นแล้วลงเลย แล้วก็โชว์ยกล้อนะยังที่ว่าต้องครบ
เห็นไหมเดี๋ยวเบิ่งเด้อแอวเงาเขาจะเอาแอวเงาไปถึงเลย
ทีม ราคางานช้าง ครบทีมแท้ๆล่ะครับเพิ่นก็จะไปนำกันอยู่ช้างเพิ่นพ่อไปได้แล้ว
น้ำมู
โดนไฟมาอีกไปถล่มบ้านนะ บอกพอ
ตอน แม่พิมพ์หน่อยๆนี่สบายง่ายเพราะว่าเขาติดคอนะคอไปไหนก็บอกไปนั่นอันนี้เจ้าตานี่
บอกพอลือเลยครับ สิมาบ่มาบ่ ไป อะไร เอาพี่น้องกันโดนแล้วเนาะครับเดี๋ยวผมสิอาบน้ำแต่งตัวให้น้องบุญให้แม่ไข่อะไรไปต่อครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเขาช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ต่อไปครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ